เครื่องรีสตาร์ททุก 3 นาที อ่านโค้ดไม่เป็น แก้แบบผมก็ได้ครับ เครื่องนี้ตกน้ำมา เรามาเริ่มกันเลยครับ ลองไล่ทีละจุดครับผม แพลำโพงบน แพตูดชาร์จ แพแฟลชปิดเปิด เครื่องนี้ลองไล่ที่แพลำโพงบนก่อนครับ อันดับแรก ก็คือเจอหาย เห็นไหมครับ เรียบร้อย เครื่องนี้มีจอแล้วก็แพลำโพงบน แจ้งเปลี่ยนเรียบร้อยครับผม เจ้าของเครื่องอนุมัติ ก็ทำการเปลี่ยนกันเลยครับ จบเสร็จสิ้น เครื่องนี้หายส่งงานได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ